แม่ ขะใจ๋ไปกิ๋นข้าวงายเหีย ขวายมาติ๊กๆ ละ
ก็อย่ามาก้ายง่าวกำกิ๋นตึงวันนี่ บ่ลังจอประกาศหื้อมาก้า
ฟั่งจ่มเตีย ไปเปิดผ่อก่อน แล้วก่อยอู้
เจอต้นหน้า บ่แก๋งผักกาดก็แก๋งผักละ บ่แก๋งผักละก็แก๋งผักปัง
กิ๋นๆ ไปเต๊อะแม่ จะหื้อเยียะจาใดได้ เฮาก็กิ๋นจาอี้มาแต่เมินแล้วลู
อย่ามากึ๊ดเติงหาน้องฝ้ายแต๊ น้องฝ้ายอยู่นะ ได้กิ๋นจิ๊นกู้คาบ บ่ลาบก็ซ่า บ่ซ่าก็แก๋งอ่อม ฮ่า ลำ
แน่นอนก่ะ นั่นมันลูกฮักแม่ลูก เปิ้นจะเยียะจาใดก็ได้ ผมนี่ก่ะ เยียะกับข้าวหื้อแม่กู้วันน่ะ มันก็ผักพ่อง จิ๊นพ่อง ก็สลับกั๋นไปนะก่ะแม่
กิ๋นก็กิ๋น กิ๋นหื้อมันป๊นคาบไปเหีย กิ๋นกั๋นต๋ายไปจานั้นน่ะ
กิ๋นๆ ไว้เหีย เดี๋ยวเฮาจะไปโต่งอยู่ ก๋านก็นักแหม
เออ ขะใจ๋ไปโวยๆ ไปโต่งก็ลวดเก็บผักปังมาตวยแหมซ้าเน่อ
เก็บมานักๆ เลยเนาะแม่ เอาเต๋มซ่าเลยเนาะแม่เนาะ
บักห่านี่ คิงบ่ฮู้กาแม่มึงอู้ยออู้หานี่ พอลอบ่แจมอะ เจ้าบ่แจ้งมันหายไปไหน ผ่อหญ้านี่ลอ เต๋มหน้าบ้าน เผี้ยวก็บ่เผี้ยว กำกิ๋นก็บ่เยียะ มันไปต๋ายไหนของมันเหียนี่
โอ้ ป้า อะหยังนี่ฮะ ลูกจายก็มี อะหยังมาเยียะคนเดียวนี่ เป๋นลมเป๋นแล้งขึ้นมานี่ ก็จะหามไปโรงพยาบาล
บ่ถ้าหวังกับมันนะ บ่แจมนะ คนเป๋นแม่นะ ก็ได้กระเบงมันออกมานะ บ่ถ้าหวังได้กิ๋นแฮงมันนะ โอ้ อ้ายเป๋นใผตี้ไหนนี่ ป้ายังมาบ่คุ้นหน้าเลยอะ
อ๋อ ผมก็เป๋นหลานลุงจันเปงอะ บ้านอยู่ตางปู๊นปู๊น
โอ้ ป๊าดโธ่ งามยังคำหล่อเบ้า ยังมาหล่อแต๊หล่อว่านี่ แล้วอ้ายจะไปไหนกะ
อ๋อ ผมจะไปบ้านลุงเปงปุ๊ดอะครับ งั้นผมไปก่อนเนอะ
เตียวดีๆ เน่อ อ้ายคนหล่อ เฮ้ย ละอ่อนตะวาวันซืน แต่งตั๋วยังนักเลงนี่ มีฮอยซงฮอยสักเหีย หน้าต๋ายังกะขี้ยานี่ ปกบุหรี่ยาขึ้นแหมกำ มาหยังน่ะ
มาเอาเสียมนี่กะแม่ ลืมเสียมไว้บ้านนี่ แม่ ผมเนี่ยคว่ำน้อยไว้ในห้องครัวนะ ถ้าแม่อยากข้าวอะ แม่ก็กิ๋นก่อนเลยเน่อ บ่ต้องถ้าผม
ฮะ บ่ต้องห่วงแม่ มาตอนนี้ อี่เอ้ยเอาแก๋งเห็ดเฟืองมาหื้อแม่หั้น หู มันหยังมาลำจับปากจับคอแต๊ว่า แม่กิ๋นหีบน้ำจ๋นเสี้ยงลึ้ง
ป้าองค์ป้าเอื้อยหยังแม่ ผมเนี่ยไปขดแก๋งตี้โต้ง แล้วฝากป้าเอื้อยมาหื้อแม่นั่นเนาะ
เปิงตี้เต๊อะ กิ๋นไปก็สาบหาไป ฮะ ว่าแล้วยังใค่ฮากอยู่เลยนี่ กำนี้มันหาเยียะเน่อ แม่บ่มัก
เฮ้ย ผ่อคนเฒ่านี่ลู
ใผมาหั้นน่ะ
อ๋อ ไอ้น้อแม่
บ่าน้อตี้ขี้คร้านหัววอกนะจ๊ะ หือ ใส่เตียวปุ๊ดเหีย ไอ้น้อ มาจาใดลูก
เอาป๋าปิ้งมาหื้อครับ เผื่อป้าแดงจะได้กิ๋นข้าวลำ จะได้ตุ้ยครับ
โอ้ ป้ากะตุ้ยจะนักแล้วนะ บ่ปะกั๋นเมินนี่ขาวโจ๊ะโฟะ มีสง่าราศีเนาะลูกเนาะ
ป๋านะครับ
ยินดีจัดนักเน่อหล้าเน่อ
อั้นมีหยังผมไปก่อนนะครับ
ก่อยๆ เตียวเน่อ เดี๋ยวจะต้าวนะหล้า คุณพระรักษาเน่อ
โอ้ คนเฒ่าเนี่ย อู้ปิ้นป๊อกปิ้นแป๊ก หน้ายังหลังยัง เปิงอะเปิ้นว่ากั๋น คนเฒ่าป๋าปิ้ง